สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็พาไป พบกับ Goodyear นะครับ หุ้นที่มีมาอย่างยาวนานพอสมควรนะครับในตลาดหลักทรัพย์ไทยเรา มีจุดที่น่าสนใจก็คือผมมองว่าหุ้นตัวนี้ เป็นหุ้น turnaround นะครับ GYT Goodyear ประเทศไทยจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับ มันมีจุดที่ นะครับเป็นตัวบ่งชี้ ให้มองเห็นว่าเป็นหุ้น turnaround ก็คือ ธุรกิจนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่ง เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะเพื่อนๆ ปัจจุบันนี้ปี หกสิบเจ็ด นะครับ ถามว่ากี่ปีแล้วนะครับ ก็ สี่สิบ กว่าปีนะครับ สี่สิบหก ปีนะครับ ปัจจุบันราคาพาก็ยังอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ แล้วก็หุ้นตัวนี้นะครับ ทุนจดทะเบียนชำระก็เต็มเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ที่ มองว่าเป็นหุ้น turnaround เพราะอะไรครับ เพราะว่า มันห่างหายจากการขาดจ่ายปันผลไปหลายปีดีดับพอสมควรเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับช่องว่างนะครับ ที่บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นหุ้น turnaround นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเนี่ยคือการไม่จ่ายปันผลมาอย่างยาวนานนะครับ หลายปี สี่ ปี แล้วก็เพิ่งมาจ่ายเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่น่าสนใจก็คือ สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ตองสี่นั่นเองนะครับ แล้วเราจะไปดูกันนะครับว่างบการเงินของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในช่วงที่ ขาดทุนแล้วก็พลิกฟื้นกลับมาเป็นหุ้น turnaround มีจุดไหนที่น่าสนใจนะครับ เพื่อนๆจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ เมื่อวานนะครับผมก็ได้คัดกรองไว้ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ถ้าทำคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะได้รับประโยชน์จากกำไรของหุ้นตัวนี้ไปในวันนี้ก็ได้นะครับ เมื่อวานนะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับบาทครึ่งนะครับ ซึ่งมันมีอะไรที่น่าสนใจก็คือพอพลิกฟื้นกลับมาปุ๊บเนี่ยนะครับ พี บี วี ยังอยู่ที่ระดับมีส่วนลดถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วคราวนี้พอวันนี้นะครับวันเดียวเลยนะครับ วันเดียวเลยวิ่งขึ้น มาในระดับ สิบสอง บาทนะครับ สิบสอง บาทครึ่ง กลายเป็น เจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ถ้าสนใจครับการลงทุนแนวเนี้ยนะครับ ก็คือกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อเนี่ย เพื่อนๆอาจจะพิจารณาใต้คลิปได้นะครับ ก็ต่อไปเลยครับ เราจะมาดูในส่วนของ Fact Sheet บ้างนะครับ ว่าสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทเป็นยังไงบ้าง อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มา สี่สิบ ปีเนี่ย ถือว่ามีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับ เพราะว่าอาจารย์ดอกเตอร์นิเวศบอกว่าถ้าบริษัทไหนถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มา ห้า ปีเนี่ย โมสคือความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันธุรกิจเนี่ยยังอ่อนอยู่นะครับถ้าสิบปีก็กลางๆนะครับถ้ายี่สิบปีขึ้นไปนี่ก็มีความแข็งแกร่งเพราะว่าเคยผ่านมาวิกฤตมาอย่างน้อยก็ครั้งสองครั้งอย่างนี้นะครับก็จะมีความรอบคอบแต่อันนั้นเอาเป็นประมาณไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันเนี่ย นะเพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับมีอยู่ห้าประการด้วยกันหลักๆแล้วนะครับ ซึ่ง การผูกขาดก็ดีหรือกึ่งผูกขาดก็ดีอะไรเนี่ยจะยอดเยี่ยมกว่านะครับหรือสัญญาสัมปทานสิทธิ์ที่ หรือลิขสิทธิ์อะไรเนี้ยครับนะครับแบรนด์เนมอะไรเงี้ยนะครับหรือ ยี่ห้อที่คนไม่เลิกกินเลิกใช้มีคุณภาพอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในใจของมหาชนอันนั้นจะเป็นความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันระยะยาวนะครับอย่างเรื่องของอายุปีเนี่ยบางตัวเนี่ยสี่สิบ สามสิบปีก็แย่นะครับงบการเงินก็แย่เราจะบอกว่ามีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันไม่ได้นะครับฉะนั้นเราเราก็ต้องดูหลายๆอย่างหลายๆเหตุอาจารย์ดอกเตอร์ท่านก็ให้นัยยะไว้ในส่วนหนึ่งอันนั้นถ้าเรามองเป็นส่วนดีก็คือถ้างบการเงินแข็งแกร่งแล้วอยู่มา สามสิบสี่สิบ ปีอันนั้นใช่เลยนะครับความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันจะยอดเยี่ยมมาก เรามาดูนะครับว่า เขาอยู่ที่ไหนนะครับเขาอยู่ที่ปทุมธานีนะครับปทุมธานี อำเภอคลองหลวงนะครับแล้วคราวนี้ก็ เข้ามาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อนทราบกันแล้วเราจะไปดูสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทข้างล่างเลยนะครับสภาพคล่องทางการเงินนะครับหลังจากที่ถูกผมมองว่าเป็นหุ้น turnaround สภาพคล่องทางการเงินนะครับ ยังไม่ถึงสองเท่าเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีเจ้าหนี้การค้าพอที่จะขยับไประดับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า ได้หรือไม่นะครับถ้ายังไม่ได้เนี่ยอันนั้นก็เราก็ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ ส่วนอัตราส่วนหนี้สินนะครับก็ หนึ่ง จุด สามสาม นะครับก็เลย หนึ่งจุดหนึ่ง ไปนิดหนึ่งก็ถือว่านะครับเดี๋ยวเราจะพิจารณาร่วมกันนี่แหละนะครับว่าตัวเลขตัวเนี้ยถ้ามีเจ้าหนี้การค้าเยอะนี่ก็จะทำให้อัตรา ดี อี เนี่ยลดลงไปนะครับแล้วก็ ซี อาร์ เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับถ้า ซี อาร์ อยู่ระดับ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยสำหรับ กลยุทธ์ที่น่าสนใจหุ้นพลิกฟื้น turnaround เนี่ยถือว่าผ่านเกณฑ์เลยนะครับอ่ะเราไปดูครับ เราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับมีเจ้าหนี้การค้าไหมนะครับเราดูพร้อมๆกันเลยนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านอ่าโอเคครับต่อไปเจ้าหนี้การค้านะครับเจ้าหนี้การค้านะครับมีอยู่ สองพันสองร้อย เจ็ดสิบเอ็ด โอ้ถูกใจเราเลยนะครับแล้วหนี้สินหมุนเวียนนะครับตอนนี้อยู่ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะครับเราเอา เอา สามพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะครับตั้งหารเอ่อลบด้วย สองพันสองร้อย ก่อนนะครับ ลบด้วย สองพันสองร้อย ก่อนก็จะเหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับพอ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ อันนี้คือเอาตัวเลขแบบกลมๆนะครับง่ายๆนะครับ เราก็เอา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตั้งนะครับหารด้วย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับเพื่อนๆเราก็หารให้ดูกันสดๆนี่แหละนะครับว่า ซี อาร์ มันจะอยู่ระดับไหนนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หารด้วย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสาม ล้านนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสาม ล้าน ซี อาร์ หรือ Current Ratio เนี่ยนะครับขยับจาก ศูนย์จุดห้าเจ็ด เนี่ยนะครับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับ หนึ่งจุดห้า เลยทีเดียวนะครับอันนี้ถือว่านะครับพลิกฟื้นขึ้นมาได้โอเคเลยนะครับเอออย่างน้อยมันก็เกิน หนึ่งจุดสอง นะครับ ใกล้เคียงกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดสี่ กว่านะครับอันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเราไปดู ดี อี ครับ ดี อี อัตราส่วนหนี้สินเพื่อนๆจำเจ้าหนี้การค้า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับเราจะ ไป ลบออกจากหนี้สินรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็เอาไปหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเพื่อนๆอ่าส่วนของผู้ถือหุ้นเราดูงบการเงินห้าปีเราก็ได้เราจะได้สะดวกนะครับอ่าเราเอา ตรงนี้นะครับ ลบออกไป สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน ก็จะเหลืออยู่ สองพันหกร้อย ล้านในเมื่อเป็น สองพันหกร้อย ล้านนะครับเอากลมๆนะครับเพื่อนๆ พอเอาไปหารด้วย สามพันหกร้อยสามสิบสอง ล้านก็ต่ำกว่าหนึ่งเห็นไหมครับนี่แหละ นะครับเทคนิคที่ผมได้นำมาเสนอเพื่อนๆเนี่ยเป็นการอ่านงบการเงินที่นะค่อนข้างจะได้ผลนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพเพราะบางคนอาจจะละทิ้งการลงทุนที่ดีไปนะครับอันนี้ไม่มีการรบกวนรบกวนผู้ถือหุ้นเลยนะครับถือว่าเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลนะครับไม่มีการออกนะครับหุ้นกู้เออไม่ใช่นะหุ้นหุ้นกู้แปลงสภาพวอร์เรนแปลงสภาพอะไรเงี้ยนะครับหรือเพิ่มทุนนะครับอันนี้ทุนจดทะเบียนเต็มแล้วนะครับห้าสิบบาทนะครับก็คราวนี้นะครับเรา ผ่านเกณฑ์เรื่องงบการเงินอยู่ในระดับ ดีมาตรฐานนะครับไม่ถึงกับดีมากนะครับถ้าดีมาก ซี อาร์ ต้องสองขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วดียอดเยี่ยมก็นั่นแหละสาม สี่ ห้าเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นี่น้อยๆอันนี้นี่ต่ำกว่าหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับอยู่ระดับดีมาตรฐานนะครับย่างก้าวไปหาดีมากนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูรายได้บ้างนะครับ รายได้ของบริษัทกู๊ดเยียร์เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านะครับ สามพันสี่ร้อย เป็น สี่พัน เป็น ห้าพันหกร้อย แล้วเป็น หกพัน เพื่อนๆเห็นว่ายังไง นะครับอ่ะแล้วคราวนี้กำไรสุทธิล่ะกำไรสุทธิจะติดลบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับเห็นไหมครับติดลบยี่สิบสามบาทกว่าต่อหุ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับปีต่อมาก็ติดลบอีกปีต่อมาเริ่มบวกครับ บวกมา อ่า ยี่สิบหก ล้านเห็นไหมครับจากติดลบมาติดๆเนี่ยนะครับแล้วก็ปีต่อมาก็เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับจาก ยี่สิบหก ล้านเป็น หกสิบหก ล้านนะครับ คุณอีลอน มัสก์นะครับบอกว่าปีหน้า นะครับ รถยนต์น่าจะ ฟื้นฟูแล้วก็เฟื่องฟูนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้คือตัวเลขเนี่ยมันมันบ่งบอกเรานะครับเราลงทุนตามสิ่งที่เราเห็นนะครับเราวิเคราะห์ตามนี้นะครับแล้วสิ่งที่มหัศจรรย์ของโลกนะครับ มันอยู่ตรงนี้เพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าอันนี้เป็นงบหกเดือนใช่ไหมครับเห็นไหมครับเออเพื่อนๆจะเห็นตัวเลข Q อ่านี่ครับ หก เอ็ม หกมันนะครับหกเดือนนะครับแต่นะครับเมื่อวานเนี่ยที่ผมดูข้อมูลแล้วก็วันนี้ได้ทำคลิปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่างบการเงินน่ะนะครับกำไรต่อหุ้นเนี่ยนะครับ ปาเข้าไป นะครับยี่สิบแล้วนะครับยี่สิบกว่านิดๆแล้วนะครับหมายความว่ากำไรต่อหุ้นเนี่ยนะครับจากปีที่แล้วนะครับทั้งปีใช่ไหมครับ แปดจุดเก้าแปด บาทต่อหุ้นนะครับปรากฏว่า คิว สาม เนี่ยปาเข้าไปยี่สิบ บาทกว่านะครับยี่สิบ บาทกว่าละตอนนี้เจ็ดใช่ไหมครับหกเดือนได้เจ็ดบาทปรากฏว่า คิว สาม เนี่ย Q เดียวเนี่ยนะครับโหได้สิบกว่าได้สิบกว่าบาทต่อหุ้นเลยทีเดียวนะครับทำให้หุ้นปรับตัวขึ้นไปวันนี้ครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับขึ้นไปสิบสองบาทกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรื่องของที่ผมบอกว่า คิว สาม น่ะมันมันเป็นยังไงเพื่อนๆกดเข้ามาตรงนี้นะครับ มาตรงข่าวสารนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับ กดเข้าไปดูปุ๊บนะครับ อ่าเพื่อนๆกดที่สรุปผลการดำเนินงานของ บจนะครับในไตรมาสสามที่ตรวจทานแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นตัวเลขนะครับนี้นะครับ ตัวเลขตรงนี้ก็คือเห็นไหมครับอันนี้คือ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ ยี่สิบ จุดเจ็ดสี่ นะครับก็คือนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ สิบสาม สิบสาม บาทนะครับสิบสาม บาทกว่านะครับต่อหุ้น แล้วไปบวกเจ็ดนะครับมันก็เลยยี่สิบนะครับยี่สิบ บาทต่อหุ้นนะครับอันนี้ก็ มันจึงทำให้เกิดนะครับ การผลักดันหรือเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับทำให้หุ้นตัวนี้วิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้ เจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตีไว้ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันกลมๆนะครับจะได้ง่ายขึ้นไปสูงสุดเห็นไหมครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับคราวนี้เราดูเรื่องงบการเงินนะครับเราดูไปถึงกำไรแล้วก็ การพลิกฟื้นขึ้นมาใช่ไหมครับจากติดลบใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับอันเนี้ยหุ้นพลิกฟื้น turnaround เนี่ยนะครับพอเราเห็นข่าวไตรมาสสามปุ๊บเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะพิจารณาต่อไปว่าผู้บริหารเป็นยังไงบ้างนะครับความรู้ความสามารถของผู้บริหารหลังจากที่เมื่อกี้เราดูการพลิกฟื้นแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยนะครับ เราดูนะครับเห็นไหมครับติดลบสองปีก่อนนั้นแล้วก็เพิ่มขยับขึ้นยังไม่ถึงหนึ่งเลยนะครับปีต่อมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้นะครับ นะครับหกเดือนแรกเนี่ยยังต่ำกว่าหนึ่งอยู่เลย อาร์ โอ อี ยังไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเออ สี่ห้า ปีไม่มีปีไหนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ สักปีแบบนี้ละเหมาะมากเลยที่จะก้าวไปสู่ แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยในอนาคตอย่างนี้สมมตินะครับ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นความจริงตรงนี้ว่าโอ้โหความสามารถเนี่ยค่อยๆพลิกฟื้นคล้ายๆคนกำลังฟื้นจากไข้นะครับแล้ว นะครับสัญญาณที่บ่งบอกว่ามันมีการฟื้นจากไข้ได้ผลดีมากๆก็คือ การประกาศจ่ายปันผลในปีที่ผ่านมาของรอบผลประกอบการนะครับที่ แปดบาทเก้าสิบแปด นะครับสตางค์ต่อหุ้นก็มาจ่ายปันผล สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่คือเป็นสัญญาณที่พลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นะครับจากการที่ผู้บริหารนะครับปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับมีการ save ค่าใช้จ่ายหรือว่าบริหารกลับมามีกำไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าค่อยๆกระเตื้องนะครับอันนี้ก็ เป็นจุดที่เราดูผู้บริหารเรื่องของ อาร์ โอ อี นะครับก็ยังไม่ได้ดีมาตรฐานแต่ว่าเริ่มเริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับอ่ะแล้วปันผลนะมีแค่ปีนี้นะครับหายไปสี่ปีฉะนั้นแล้วหุ้นตัวนี้จึงไม่เหมาะสำหรับการลงทุนแบบพอร์ตเกษียณรวยนะครับลงทุนซื้อถือลงทุนระยะยาวอะไรเงี้ยนะครับจึงเหมาะสำหรับพอร์ตไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเพื่อนๆคิดว่าเหมาะกับพอร์ตไหนนะครับพอร์ตเก็งกำไรพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกหรือพอร์ตเกษียณรวยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแต่สำหรับผมมองว่าไม่เหมาะกับพอร์ตเกษียณรวยเพราะว่า มันไม่ได้จ่ายปันผลทุกปีนะครับเออหุ้นตัวไหนขาดทุนแล้วก็ยังมีการจ่ายปันผลอยู่เรื่อยๆอันนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็มีการพลิกฟื้นขึ้นมาไม่ควรจะเกินสามปีติดนะครับสำหรับหุ้นพวกที่จ่ายปันผลต่อเนื่อง คราวนี้เรามาดูเรื่องของการ ประเมินราคานะครับประเมินราคาเนี่ยถ้าหุ้น พลิกฟื้น turnaround นะครับการประเมินราคาเนี่ยเราก็ต้องดูว่า เขานะครับมีการจ่ายปันผลหรือไม่นะครับปีล่าสุดนะครับแล้วก็นะครับราคาเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีไหมตัวนี้สำคัญครับถ้าราคานะครับไม่ต่ำกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ย มัน มันต้องพิจารณาให้มากนะครับก็คือเราไม่มองว่าเป็นหุ้นพลิกฟื้น turnaround นะครับถ้าราคาไม่ต่ำกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับห้าปีที่ผ่านมาราคาต่ำกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับยิ่งลงไปต่ำลึก เรายิ่งได้ราคาถูกนะครับนะครับระดับราคาอยู่ที่สองร้อยกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตอนนี้นะครับ เราพิจารณาเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครึ่งวันนี้ก้าวขึ้นไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเห็นไหมครับมันก็สามารถที่จะ วิ่งขึ้นไปนะครับอันนี้เราประเมินจากตรงนี้สามค่าปันผล พี บี วี แล้วก็ พี อี พี อี ไม่เอาเป็นประมาณนะครับเพราะว่า ตัวเลขพวกนี้มัน มันเป็นตัวเลขที่ใช้การไม่ได้นะครับสำหรับหุ้นพลิกฟื้น turnaround นะครับมันใช้ได้สำหรับหุ้น การเงินดีนะแข็งแกร่งผู้บริหารดีแล้วก็เป็นหุ้นปันผลหุ้นอิ่มตัวอะไรเงี้ยหุ้นเติบโตอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าหุ้นพลิกฟื้น turnaround นะครับหุ้นเก็งกำไรแล้วหุ้นนั้นใช้ไม่ได้เลยนะครับ พี อี นะครับอันนี้ก็คือหลักในการพิจารณานะครับในการใช้งบเงินให้เป็นประโยชน์นะครับสรุปนะครับหุ้นตัวนี้เหมาะสำหรับพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกแล้วก็พอร์ตเก็งกำไรเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราจะต้องจัดสรรเงินปันส่วนในการลงทุนนะครับให้เหมาะสมนะครับกับขนาดพอร์ตของเราแล้วก็เราเสี่ยงได้เท่าไหร่เราลงทุนได้เท่าไหร่นะครับวันนี้ก็นำเสนอเพื่อนๆนะครับในหุ้น Goodyear นะครับ GYT ไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์สุขแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลคนที่เรารักนะครับมีกำไรก็เบิกมาใช้จ่ายแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองให้รางวัลตนเองนะครับให้รางวัลเพื่อนๆหรือว่าเราอาจจะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับอาจจะได้ไอเดียหุ้นดีๆนะครับในรอบตัวเราก็ได้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ